ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมก็มีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนะครับก็ต้องนี่เลย Power Pay นะครับสะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะครับไร้ refund นะครับทางร้านเนี่ยกดเองกับมือ 100% นะครับแถมทางร้านเนี่ยยังจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมานานหลายปีแล้วนั่นเองนะครับปลอดภัยหายห่วงนะครับก็ถ้าหากใครที่อยากเติมเกมอื่นๆนะครับก็สามารถที่จะ inbox ไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับหรือว่าจะ add ไลน์ Power Pay ไปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือว่าทุกคนยังสงสัยอยู่ก็สามารถที่จะโทรสอบถามได้เช่นเดียวกันนั่นเองครับก็ฝากร้านเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็ได้มาเจอกับเกม nightcrows นะครับก็สำหรับภายในคลิปนี้นะครับก็น่าจะเป็นตัวของ EP ที่ 3 แล้วนะครับที่เราได้มาเจอกันนะครับก็สำหรับภายในคลิปนี้นะครับก็น่าจะเป็นถึงตาของนักเวทแล้วก็เป็นตัวของอาชีพพระนะครับผมนะก็สำหรับตัวของ2คลาสอาชีพนี้นะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับก็เดี๋ยวขอย้ำอีกหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับเผื่อใครที่ไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับแล้วมาดูคลิปนี้เนี่ยนะครับก็ต้องบอกก่อนแล้วกันนะครับว่ามันคือการแนะนำในเบื้องต้นนะครับตั้งแต่เลเวล1ถึงเลเวล40อะไรแบบนี้นะครับการเล่นตัวของ2คลาสอาชีพนี้เนี่ยเล่นมานะครับเป็นอย่างไรบ้างลำบากไหมนะครับในการเดินเนื้อเรื่องนะครับหรือว่าจะเป็นการบอดฟาร์มอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับผมก็จะมาทำการรีวิวในช่วงนี้เท่านั้นนะครับย้ำก่อนนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นคลาส2นะครับถ้าเปลี่ยนเป็นคลาส2แล้วเนี่ยทุกอาชีพนะครับอาจจะเก่งแบบก้าวกระโดดเลยก็ได้นะครับผมนะโอเคก็เดี๋ยวเรานะครับไปรับชมกันเลยแล้วกันนะครับว่าตัวของ2คลาสอาชีพนี้นะครับหลังจากที่ผมได้ทำการลองเล่นมาจนถึงเลเวล40เนี่ยมีความรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็เป็นอย่างไรบ้างลำบากไหมนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับโอเคครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวของคลาสอาชีพนักเวทกันก่อนละกันนะครับก็สำหรับตัวของคลาสอาชีพนักเวทนะครับเล่นมาแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับลำบากหรือเปล่านะครับก็ต้องบอกว่าตัวของคลาสอาชีพนักเวทนะครับก็เรียกได้ว่าหนังชีวิตครับผมนะอันนี้คือแบบว่าไม่เกินจริงไม่อวยไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับพูดกันตามตรงนะครับคือเป็นอาชีพที่ค่อนข้างลำบากสุดๆไปเลยนะครับใช้คำว่าลำบากสุดๆไปเลยนะครับเพราะว่าตัวของคลาสอาชีพนักเวทเนี่ยในณตอนแรกนะครับพูดถึงสายฟรีนะครับไม่เติมเงินเลยสักบาทแล้วผมนะครับก็ลองจินตนาการดูแล้วนะครับว่าตัวของเซิร์ฟ global เนี่ยถ้าคนเยอะนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเราสามารถแจมมอนได้อะไรแบบนี้ใช่ไหมนะครับแต่ว่าพูดถึงการบอทนะครับซึ่งตัวของคลาสอาชีพนักเวทเนี่ยส่วนใหญ่เกมอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยเราจะเลเวลไวใช่ไหมนะครับแต่ไม่ใช่กับเกมนี้นะครับผมตัวของคลาสอาชีพนักเวทเนี่ยซึ่งจะบอทได้ค่อนข้างลำบากกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าในการเคลียร์มอนหรือว่าในการตีมอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งจะ damage เบานะครับเบาแบบว่าคือมันค่อนข้างเบาอ่ะเอาง่ายๆนะครับแถมว่าตัวของ skill เนี่ยมีให้ใช้เยอะนะในนาตอนแรกนะครับมีถึง3 skill เลยที่ให้ใช้ นะครับแต่คือ mana ไม่พอนะครับผมซึ่ง mana มันไม่พอนะครับในนะตอนนี้เนี่ยจนผมเลเวล40เนี่ยมี mana ประมาณเกือบ 2,000 นะครับยังไม่พอใช้เลยนะครับยังไม่พอใช้เลยนะซึ่งเราสามารถ bot ได้แค่สักพักหนึ่งอะประมาณชั่วโมงหนึ่งชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับ mana หมดแล้วนะครับซึ่งเราต้องเลือกใช้ skill นะครับเต็มที่เนี่ยประมาณ2 skill อะไรอย่างเงี้ยนะครับ mana มันถึงจะวนทันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งเวลาที่มันวนมาเนี่ยมันก็วนซะเต็มเลยนะ mana เนี่ยค่อนข้างเหลือเลยนะครับแบบ regen เต็มหลอดอะไรเงี้ยแต่พอเราไปใช้3 skill เนี่ยคือไม่พอแล้วนะครับ bot ได้ประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงหมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเวลาที่เราไปนอนแล้วคือเราปล่อย bot ทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องเลือกปล่อย bot แค่2 skill อะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่งั้นเนี่ย mana มันจะหมดเนาะแล้วคือถ้า mana หมดนะครับซึ่งแน่นอนนะครับ damage เราก็จะหายไปเยอะมากนะครับซึ่งการโจมตีปกติตัวของคลาสนักเวทเนี่ยค่อนข้างจะเบาแสนเบาเลยใช้คำว่าเบานะครับไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะครับผมเลยนะตอนแรกนะนี่คือย้ำไว้ก่อนนะครับว่าในกรณีสายฟรีนะครับผมแต่ถ้าเป็นตัวของเซิร์ฟ global เนี่ยเราก็ยังแจมคนอื่นได้นะครับซึ่งการเดิน quest หรือว่าการทำ quest ที่ให้ตีมอนเยอะๆเนี่ยอาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรขนาดนั้นแต่เรื่องการ bot เนี่ยอันนี้เนี่ยอาจจะมีปัญหานะครับผมในการที่เราไป bot อะไรอย่างเงี้ยอยากจะเก็บเลเวลคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเป็นไปไม่ได้นะครับมันค่อนข้างช้าเลยทีเดียวนะครับจะไม่เหมือนพวกคลาสอาชีพอื่นๆนะครับผมนะอันนี้ก็จะเป็นปัญหาหลักของอาชีพนักเวทเลยนะครับไม่ได้แบบว่า skill แรงว้าวอย่างที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้นะครับจากที่เราดู teaser ใช่ไหมนะครับผมแต่ว่าใน teaser เนี่ยเราเห็นว่าตัวของคลาสอาชีพนักเวทเนี่ยเขาเปลี่ยนคลาสไปแล้วไงนะครับแต่ว่าเราเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนคลาสเลยนะตอนแรกนะครับซึ่งมันเป็นอาชีพที่ใช้ความอดทนเลยนะครับอันนี้พูดตรงๆนะถ้าถามว่าสายฟรีเนี่ยเหมาะหรือเปล่านะครับถ้าคุณเป็นสายฟรีที่มีความอดทนเนี่ยก็เล่นได้นะครับผมอันนี้ก็พูดกันตามตรงนะครับส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของการเดิน quest กันบ้างนะครับว่าตัวของนักเวทเนี่ยเวลาที่เราไปเดิน quest เนี่ยลำบากไหมนะครับเล่นยากหรือเปล่านะครับก็ถ้าพูดกันตรงๆนะครับถ้าเราเป็นสายฟรีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ค่อนข้างลำบากเลยทีเดียวแล้วก็เดิน quest จบช้าด้วยเพราะว่า damage ตัวของคลาสอาชีพนักเวทเนี่ยนะตอนแรกเนี่ยไม่ได้แรงเวอร์วังอลังการอย่างที่เราจินตนาการไว้นะครับผมนะก็เป็นคลาสอาชีพที่ใช้ความอดทนนะครับอย่างที่ผมบอกเนาะก็เดิน quest ช้านะครับแล้วก็ร่างกายเปราะบางด้วยนะครับเวลาที่เราโดนตัวของบอสตีอะไรอย่างเงี้ยคือตัวของ quest หลักเนี่ยจะมีบอสเนื้อเรื่องอยู่ซึ่งถ้าเป็นตัวของบอสเนื้อเรื่องหลังๆเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากเลยทีเดียวนะครับประมาณนี้เนาะก็ตัวของ quest เนื้อเรื่องนะครับจะมีปัญหานิดนึงนะครับแต่ว่าเราก็สามารถใช้ตัวของ step แก้ได้นะครับในการหลบ skill บอสอะไรอย่างเงี้ยเดินหนี regen เลือดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็สามารถทำได้ครับผมนะก็ไม่มีปัญหาอะไรมากเท่าไหร่นะครับแต่ก็อาจจะมีอยู่แค่ตัวของการเดิน quest ตีบอสนี่แหละนะครับประมาณนี้นะครับส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของ skill กันบ้างนะครับตัวของคลาสอาชีพนักเวทนะครับจะมี skill ให้ใช้เนี่ยถึง3 skill เลยนะครับที่เป็น skill โจมตีนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าต่อให้เรามี3 skill เนี่ยเราก็ใช้ได้แค่ประมาณ2 skill นะครับซะส่วนใหญ่นะครับใช้คำว่าซะส่วนใหญ่นะครับเวลาที่เราปล่อย bot ทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราจะ มี mana ไม่พอใช้นะถ้าเราใช้ถึง3 skill นะครับอันนี้เราก็ต้องเลือกแล้วกันนะครับว่าเราจะใช้ skill ไหนนะครับประมาณนี้เนาะส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเปลือง mana ในตัวของ skill ที่3นะครับก็คือ skill นี้นะครับมันใช้ mana ค่อนข้างเยอะมากนะครับในการปล่อย skill นะครับมันก็เลย regen ไม่ทันนะครับก็เลยได้ใช้แค่ skill 1 skill 2ซะส่วนใหญ่นะครับในการบอทอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะหรือไม่ก็เราต้องมาดูหน้าจอบ้างนะครับประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงอะไรเงี้ยถ้าใครที่อยากจะใช้ skill 3 skill อะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ต้องมาดูหน้าจอแล้วไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยว mana มันจะหมดนะครับผมถ้า mana หมดเนี่ยคือบอกได้คำเดียวเลยนะครับว่าตัวของคลาสอาชีพนักเวทเวลาที่โจมตีปกติเนี่ยโอ้โห damage เนี่ยคือแทบจะไม่เข้าเลยนะครับเหมือนสกิดมอนอะเอาง่ายๆนะครับในณตอนแรกก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่พอเราเปลี่ยน map มาแล้วเนี่ย คือเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับประมาณ40อะไรอย่างเงี้ย37 38บวกอะไรอย่างเงี้ยเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของ buff กันบ้างนะครับ buff ตัวของคลาสอาชีพนักเวทเนี่ยจะมีให้ใช้ในณเบื้องต้นนะครับเราจะมีแค่ buff เดียวเท่านั้นนะครับก็จะเป็น buff ตัวนี้เลยนะครับส่วนอีกหนึ่ง buff เนี่ยจะเป็นตัวของ buff สีฟ้านะครับก็ skill แพงนะครับในณตอนแรกเนี่ยถ้าใครที่ไม่ได้เติมนะครับค่อนข้างที่จะปลดมาใช้ยากอยู่แต่ว่าถ้าเราเติมเนี่ยก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับเราก็จะมีให้ใช้ประมาณ2 buff นะครับผมต่อมาก็จะเป็นตัวของ passive กันบ้างนะครับซึ่งตัวของ passive นะครับของ skill นักเวทนะครับก็เรียกได้ว่ามีให้ใช้เยอะมากนะครับมีถึง6 buff กันเลยทีเดียวเชียวนะครับตามนี้เลยนะครับอย่างที่ทุกคนได้เห็นกันคือตัวของ buff เนี่ยทั้งหมดนะครับที่เราได้มาเนี่ยอันนี้คือเรียกได้ว่าเป็น buff ฟรีเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งผมจำไม่ได้ว่าผมซื้อมาแค่1 skill หรือเปล่านะครับที่ซื้อปลดมาเนาะนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยเขาก็แจกฟรีมานะครับผมส่วนรายละเอียด skill นะครับผมจะไม่พูดถึงนะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับเกี่ยวกับตัวของคลาสอาชีพนักเวทโอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงตัวของคลาสอาชีพพระกันบ้างนะครับตัวของคลาสอาชีพพระนะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับหลังจากที่ผมได้ทำการลองเล่นดูแล้วนะครับผมก็ต้องบอกตรงๆแล้วกันนะครับบอกเพื่อนๆอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าไม่เหมาะกับสายฟรีแล้วก็สาย solo player นะครับถ้าใครที่คิดจะเล่นตัวของอาชีพพระเลยนะครับผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งไปเล่นนะครับให้ไปเล่นตอนที่เรามีของแล้วนะครับตอนที่เราเริ่มมีของเปลี่ยนคลาสได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับค่อยไปเล่นตอนนั้นก็ยังทันนะครับเพราะว่าตัวของเกมนี้เนี่ยเราสามารถสวิตช์อาชีพได้อิสระนะครับผมไม่กักขอให้เราเนี่ยมีของให้นะครับเราก็จะเล่นสบายขึ้นอะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้าใครนะครับที่มีความอดทนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับนั่นคือใจรักในอาชีพพระนะครับก็สามารถเล่นได้เลยนะอันนี้เราก็ไม่ว่ากันเพราะว่าอย่างที่ผมบอกเกมนี้เนี่ยเราสามารถ jam monster ได้นะครับซึ่งตัวของอาชีพพระก็เป็นเช่นเดียวกันนะครับตีไกลนะครับแล้วก็ตีไวอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ไป jam monster เอานะครับแต่ว่าอาจจะติดปัญหาเรื่องตัวของการเดิน quest สักหน่อยเดี๋ยวทีนี้นะครับเรามาพูดถึงตัวของการเดิน quest กันบ้างนะครับการเดิน quest ของอาชีพพระเป็นอย่างไรนะครับซึ่งตัวของการเดิน quest ของอาชีพพระเนี่ยผมได้ทำการลองเล่นดูแล้วในณตอนแรกนะครับเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะครับแต่ว่ามันก็ ถามว่ามีไหมมันก็มีแหละนะครับก็คือตัวของอาชีพพระเนี่ยร่างกายค่อนข้างที่จะบางเหมือนกันนะครับเวลาที่เราไปเจอบอสอะไรอย่างเงี้ยนะครับค่อนข้างที่จะลำบากลำบนอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งเราก็ต้องใช้เทคนิคนิดนึงนะครับในการหลบ skill บอสนะครับ regen เลือดออกมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันก็ค่อนข้างใช้เวลา แต่ว่าถามว่าผ่านไหมมันก็ผ่านได้นะครับแต่ว่าถ้าใครที่ไม่มีประสบการณ์เล่นเกมแนวนี้มาก่อนแล้วคือมาเล่นพระเลยเนี่ยนะครับรับรองว่าแตกแน่นอนเพราะว่าตัวของอาชีพพระเราไม่ได้มี damage เยอะขนาดนั้นนะครับแล้วก็ในณตอนแรกย้ำก่อนนะครับอาชีพพระยังไม่มี heal ให้นะครับผมในกรณีที่เราเป็นสายฟรีนะครับไม่ได้เติมอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ได้มี skill heal ให้นะมีแค่ skill damage ล้วนๆเลยนะครับมีตัวของ buff ให้เฉยๆนะครับแล้วตัวของ buff นะครับก็เป็นตัวของ buff ที่เพิ่มพวก PVE ให้กับเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับเกี่ยวกับการตีมอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ได้แบบว่าเป็น buff heal regen เลือดอะไรอย่างงี้ไม่มีนะครับผมอันนี้คือบอกไว้ก่อนนะซึ่งมันก็เลยเล่นยากนิดนึงนะครับในการเดิน quest อะไรอย่างงี้นะครับในณเบื้องต้นนะครับส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของ skill กันบ้างนะครับ skill ของอาชีพพระนะครับมีอะไรให้เราใช้บ้างนะครับในณเบื้องต้นนะครับก็แน่นอนนะครับเรามีอยู่แค่2 skill เท่านั้นนะครับในณตอนแรกเลยนะครับก็จะเป็น skill แจกนะครับ skill สีเทาแล้วก็ skill สีเขียวเนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นเลย ส่วนที่เหลือนะครับก็จะเป็นตัวของ skill สีฟ้าทั้งหมดเลยนะครับซึ่งเราก็ไม่ได้มีงบเยอะขนาดนั้นที่จะไปปลดได้นะครับเพราะว่า skill มันแพงเนาะนะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของ skill buff กันบ้างนะครับ skill buff นะครับเราจะมีให้ใช้เนี่ยประมาณ3 skill นะครับในนะเบื้องต้นนะครับก็จะมี skill สีฟ้า2 skill นะครับแล้วก็ skill สีเขียวนะครับ1 skill นะครับซึ่งผมก็ต้องบอกทุกคนอย่างนี้ก่อนละกันนะครับว่าตัวของ buff สีฟ้าเนี่ยคือ skill มันแพงมากนะครับคือมันแพงแบบว่าเล่มละ9ล้าน12ล้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับในนะตอนแรกเนี่ยคือเราอาจจะไม่มีงบเยอะขนาดนั้นนะครับซึ่งถ้าเป็นสายฟรีเนี่ยเราจะมีอยู่แค่ buff เดียวเลยนะครับเนี่ยเป็น buff สีเขียวตัวนี้นะครับซึ่ง buff ตัวนี้เนี่ยนะครับจะบวกตัวของพวก PVE ให้นะครับแล้วก็ option ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นการโจมตีติดคีอะไรอย่างเงี้ยนะครับความเสียหาย 2 เท่าอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มให้อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็น option พวกนี้นะครับซึ่งมันไม่มีอะไรเกี่ยวกับตัวของ buff heal เลยนะครับผมนะในณตอนแรกนะครับอันนี้คือย้ำไว้ก่อนเผื่อใครที่คิดว่าตัวของอาชีพพระมี heal เล่นง่ายเลยนะตอนแรกเนี่ยสบายนะครับผมจะบอกให้ว่าคุณคิดผิดนะครับผมส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของ passive นะครับของอาชีพพระกันบ้างนะครับก็จะมีให้ใช้เนี่ยถึงประมาณ6 passive กันเลยนะครับก็ในณตอนแรกเนี่ยเราจะเดิน quest ไปนะครับแล้วเราก็อาจจะได้ตัวของ passive ฟรีมาใช่ไหมประมาณ5 passive นะครับตามนี้เลยนะอย่างที่ทุกคนได้เห็นกันนะครับตั้งแต่ตัวของ passive สีเทาสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยรวมแล้วก็มีถึง5 buff นะครับแล้วก็ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของ buff สีฟ้าตัวนี้นะครับที่เราจะสามารถซื้อได้นะครับซึ่งถามว่าแพงไหมมันก็ค่อนข้างแพงอยู่แต่ก็ไม่ได้แพงขนาดนั้น ถ้าเป็นตัวของ skill สีฟ้านะอันนี้เนี่ยราคาแค่ 3 ล้านเอง 3 ล้านนะครับเราก็ใช้เวลาเก็บเนี่ยไม่นานนะครับเดิน quest ในวันแรกก็ได้แล้ว ซึ่งตัวของอาชีพพระนะครับก็มี passive เนี่ยให้ใช้ถึง6 passive เลยนะครับก็ลองไปตัดสินใจดูแล้วกันนะครับว่าเราจะเล่นอาชีพพระตั้งแต่ต้นหรือเปล่านะครับอันนี้ผมก็มาแนะนำในเบื้องต้นให้แล้วนะครับฟังหูไว้หูก็ได้นะครับจะเชื่อผมก็ได้ไม่เชื่อผมก็ได้นะครับอันนี้เนี่ยผมก็ให้เพื่อนๆตัดสินใจกันเอาเองนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะเกี่ยวกับตัวของคลาสอาชีพพระแล้วก็ตัวของ wizard นะครับอันนี้ก็เป็นไกด์แนวทางเบื้องต้นให้กับเพื่อนๆนะครับว่าตั้งแต่เลเวล1ถึงเลเวล40เนี่ยแต่ละอาชีพที่เล่นมาเนี่ยคือเป็นอย่างไรบ้างนะครับเล่นลำบากไหมนะครับในเบื้องต้นการฟาร์มเป็นยังไงการเดิน quest เป็นยังไงนะครับผมอันนี้ก็ฟังหูไว้หูเผื่อใครที่อยากจะสัมผัสประสบการณ์ด้วยตัวเองอะไรแบบนี้นะครับก็ลองไปสัมผัสดูได้นะครับซึ่งตัวของอาชีพพระหรือว่าตัวของ wizard เนี่ยนะครับมันยังเป็นคลาสหนึ่งอยู่นะครับในการที่ผมหยิบมารีวิวซึ่งถ้าเราทำการเปลี่ยนคลาสไปแล้วเนี่ยนะครับซึ่งตัวของอาชีพเหล่านี้เนี่ยอาจจะเก่งไปอีกขั้นหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ดูเป็นไกด์แนวทางไว้เฉยๆก็พอนะครับว่าในเบื้องต้นเนี่ยว่ามันเป็นแบบนี้นะครับหรือว่าถ้าใครที่ไม่เชื่อนะครับก็ลองไปสัมผัสตอนที่ตัวของเซิร์ฟ global เปิดมาจริงๆก็ได้นะครับผมนะประมาณนี้ละกันนะครับก็สำหรับภายในคลิปนี้นะครับก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในทำคลิปต่อไปด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนสวัสดีครับ